สวัสดีครับ วันนี้เรามาบุกกันที่หอจูนครับ พวกเขาอยู่ภายข้างในห้องครับ เราจะไปดูว่าเขาทำอะไรกัน บรรยากาศภายในห้องครับ มืดมาก บรรยากาศแบบนี้ก็คือแบบ น่าเสียตัวกันมาก เรามาดูเจ้าของหอครับ นอนหลับฟังเพลงครับ นี่เป็นห้องรอบๆครับ ห้องสวยนะ คนไม่สบายครับ
โอ้ยป่วย
กำลังตายครับ คนไม่ค่อยสบาย นี่เป็นกระจกครับ กระจกห้อง <laughs> อันนี้คือตู้เสื้อผ้า มาดูดิครับในตู้มีอะไร
โอ้ยเจอกางเกงใน
นี่คือในตู้อะ เจ้าของห้องหลับอยู่แล้วคนได้ครับ ในตู้ <laughs> ยังเหลือตรงไหนอีกหรือเปล่าเอ่ย อ๋อห้องน้ำครับ <laughs> วิ่งวิ่ง ขออนุญาตเปิดไฟครับ ห้องน้ำอยู่ห้องไหน ห้องน้ำดูเหมือนเลอะไปเนาะ เจ้าของห้องหลับไปแล้วครับ กำลังนอนฟังเพลงสบายชิวๆ ครับเดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนเนาะ เอาไว้พบกันเทปหน้าแล้วกันสำหรับตอนนี้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย